สวัสดีค่ะ ในส่วนหัวข้อนี้นักศึกษาจะได้เรียนรู้เทคนิคการอ่านเพื่อความเข้าใจ หรือ reading comprehension การอ่านเพื่อความเข้าใจมีความสำคัญและจำเป็นต่อการค้นหาข้อมูลความรู้ เพราะทุกวันนี้ข้อมูลความรู้มีไม่จำกัดและไม่สิ้นสุด นอกจากนี้นักศึกษาจะได้ข้อมูลความรู้ในเรื่องพฤติกรรมการช้อปปิ้งของคนไทยค่ะ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจถึงพฤติกรรมการซื้อของของคนไทยในยุคปัจจุบัน ว่าคนไทยมีแนวโน้มและพฤติกรรมอย่างไรในการตัดสินใจซื้อสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้า การซื้อสินค้าออนไลน์ หรือแม้แต่การเลือกสินค้าที่มีโปรโมชั่น ลองคิดดูสิคะ ทุกวันนี้นักศึกษาชอบช้อปปิ้งที่ไหนกัน ไปห้างสรรพสินค้า หรือช้อปปิ้งออนไลน์มากกว่า แล้วอะไรที่ทำให้นักศึกษาตัดสินใจซื้อสินค้า เช่น ราคาถูก การลดราคา หรือคุณภาพของสินค้าคะ ก่อนอื่นอาจารย์จะให้นักศึกษาได้รู้จักโครงสร้างของบทความก่อนค่ะ บทความประกอบด้วย สี่ paragraph หรือ สี่ ย่อหน้า ประกอบด้วย หนึ่ง topic หรือชื่อเรื่อง สอง introduction หรือบทนำ เป็นส่วนที่เกริ่นของเรื่องราวของบทความ ประกอบด้วยประโยคที่เป็น general information คือประโยคที่บอกข้อมูลทั่วไปอย่างกว้างๆ และประกอบด้วยประโยคที่เป็น thesis statement คือประโยคที่แสดงให้เห็นถึงใจความสำคัญหลักที่บทความต้องการสื่อ สาม body paragraph หนึ่ง หรือเนื้อหาย่อหน้าที่หนึ่ง สี่ body paragraph สอง หรือเนื้อหาย่อหน้าที่สอง ส่วนเนื้อหาประกอบด้วยประโยคที่เป็น topic sentence หรือประโยคใจความหลัก ทั้งนี้ topic sentence คือประโยคที่แสดงความคิดหลัก หรือที่เราเรียกว่า main idea ของย่อหน้า อาจจะวางอยู่ต้น กลาง หรือท้ายย่อหน้าก็ได้ โดยทั่วไปมักอยู่ต้นย่อหน้า และประกอบด้วยประโยคที่เป็น supporting idea คือประโยคที่ขยายความประโยคที่แสดงความคิดหลัก อาจจะสนับสนุนให้ข้อมูลหรือข้อโต้แย้งเพิ่มเติม ห้า Conclusion หรือการสรุปเรื่อง ส่วนที่สรุปบทความทั้งหมดซึ่งเป็นย่อหน้าสุดท้ายประกอบด้วย Restate thesis statement คือการย้ำใจความสำคัญของเรื่องอีกครั้ง และประกอบด้วยประโยคที่เป็น supporting idea คือประโยคที่ขยายความประโยคที่แสดงความคิดหลักเพิ่มเติม หลังจากนักศึกษาได้ทำความรู้จักโครงสร้างของบทความกันไปแล้ว ในส่วนนี้เราจะมาเรียนรู้บทความเรื่อง Thai People Shopping Characteristic พฤติกรรมการช้อปปิ้งของคนไทย และจะร่วมกันแยกส่วนประกอบของบทความเพื่อฝึกฝนการอ่านเพื่อความเข้าใจกันค่ะ เรามาเริ่มในส่วนองค์ประกอบแรกของบทความกันค่ะ นั่นคือ topic หรือหัวข้อเรื่องค่ะ และ topic ของบทความนี้คือ Thai people's shopping characteristic พฤติกรรมการช้อปปิ้งของคนไทย ใน paragraph ที่ หนึ่ง คือส่วนที่เรียกว่า introduction หรือบทนำ โดยเริ่มจาก general information คือการให้ข้อมูลกว้างๆ เพื่อเกริ่นนำก่อนค่ะ ในที่นี้คือประโยค Thai people have unique shopping habits that reflect their culture and lifestyle คนไทยมีนิสัยการซื้อของที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งสามารถสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิต และส่วนประโยคที่เป็น thesis statement ในบทนำนี้คือ They love to visit markets, both traditional and modern. ก่อนอื่นนักศึกษาต้องรู้ก่อนค่ะว่า they ในที่นี้คือ Thai people ค่ะ คนไทยชอบเที่ยวตลาดแบบดั้งเดิม และตลาดแบบสมัยใหม่ ซึ่งจากข้อมูลกว้างๆ ที่ผู้เขียนต้องการสื่อว่านิสัยของการซื้อของของคนไทยสามารถสะท้อนถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิต จากนั้นผู้เขียนเริ่มเจาะจงถึงประเภทของตลาดที่คนไทยชอบเที่ยวค่ะ จาก introduction นักศึกษาได้รู้ว่าบทความนี้ต้องการสื่อถึงความชอบในการเที่ยวตลาดแบบดั้งเดิมและตลาดแบบสมัยใหม่ สามารถสะท้อนถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนไทย ใน paragraph ที่ สอง จะมีใจความเกี่ยวกับเหตุผลที่คนไทยชอบเที่ยวตลาดแบบดั้งเดิม ในบทความนี้ใช้คำว่า traditional market ค่ะ ซึ่งจาก paragraph นี้นะคะ เราจะรู้ว่าประเภทตลาดแบบดั้งเดิมที่คนไทยชอบคือ market หมายถึงตลาดค่ะ และประโยคที่เป็น topic sentence คือ Thais enjoy bargaining to get the best prices. คนไทยชอบการเจรจาต่อรองสินค้าเพื่อให้ได้ราคาที่ดีที่สุด ซึ่งเป็นประโยคที่อยู่ท้ายของ paragraph นี้ค่ะ ส่วนประโยคที่เป็น supporting idea มี สอง ประโยค คือ In traditional markets, you can find fresh fruits, vegetable, and local snack. คุณสามารถหาผลไม้สด ผักและขนมท้องถิ่นในตลาดแบบดั้งเดิม และ These markets are often busy in the morning and evening. ตลาดแบบดั้งเดิมมักจะวุ่นวายหรือมีลูกค้าเยอะในช่วงเช้าและช่วงเย็น ใน paragraph ที่ สาม จะมีใจความเกี่ยวกับเหตุผลเพิ่มเติมที่คนไทยชอบเที่ยวตลาดแบบดั้งเดิม ซึ่งจาก paragraph นี้นะคะ เราจะรู้ว่าประเภทตลาดแบบดั้งเดิมที่คนไทยชอบคือ malls หมายถึงห้างสรรพสินค้า และประโยคที่เป็น topic sentence คือ Thais often spend their weekends at these malls, enjoying the air conditioning and exploring different stores. คนไทยชอบใช้เวลาในวันหยุดในห้างสรรพสินค้า เนื่องจากคนไทยชอบตากแอร์และชอบสำรวจร้านค้าที่แตกต่างและหลากหลาย ซึ่งเป็นประโยคที่อยู่ท้ายของ paragraph นี้ค่ะ ส่วนประโยคที่เป็น supporting idea มี สอง ประโยค คือ Shopping malls are also very popular in Thailand. ห้างสรรพสินค้าเป็นที่นิยมในประเทศไทย และ malls in big city like Bangkok are large and modern, offering a variety of shops, restaurants and entertainment. ห้างสรรพสินค้าในเมืองใหญ่ เช่น กรุงเทพมหานคร มีลักษณะที่กว้างขวางและทันสมัย มีร้านค้าที่หลากหลาย ร้านอาหารและกิจกรรมที่สร้างความบันเทิง ใน paragraph ที่ สี่ จะมีใจความเกี่ยวกับเหตุผลที่คนไทยชอบเที่ยวตลาดแบบสมัยใหม่ ซึ่งจาก paragraph นี้นะคะ เราจะรู้ว่าประเภทตลาดแบบสมัยใหม่ที่คนไทยชอบคือช้อปปิ้งออนไลน์ หมายถึงการช้อปปิ้งออนไลน์ และประโยคที่เป็น topic sentence คือ Promotions and discounts attract Thai shopper to online platforms. การส่งเสริมการตลาดและการลดราคาดึงดูดนักช้อปปิ้งชาวไทยให้มาช้อปปิ้งในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งเป็นประโยคที่อยู่ท้ายของ paragraph นี้ค่ะ ส่วนประโยคที่เป็น supporting idea มี สาม ประโยค คือ Online shopping is growing quickly in Thailand. การช้อปปิ้งออนไลน์กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว Many people use their smartphones to shop for clothes, electronics, and household items. Many people หมายถึง many Thai people นะคะ ประชาชนคนไทยจำนวนมากใช้โทรศัพท์มือถือในการซื้อเสื้อผ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และของใช้ในครัวเรือน และ they like convenience of comparing prices and reading reviews before making a purchase. ประชาชนคนไทยชอบความสะดวกในการเปรียบเทียบราคา และอ่านรายละเอียดของสินค้าก่อนตัดสินใจซื้อ ใน paragraph ที่ ห้า เป็นการสรุปเรื่องหรือ conclusion ในส่วนประโยคที่เป็น restate thesis statement หรือการย้ำใจความสำคัญของเรื่องคือ Thai people enjoy a mix of traditional and modern shopping new experiences. คนไทยเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งแบบดั้งเดิมและแบบสมัยใหม่ และประโยคที่เป็น supporting idea คือ They value quality, good prices, and the excitement of finding products. คนไทยให้ความสำคัญต่อคุณภาพของสินค้า ราคาของสินค้า และความตื่นเต้นในการค้นหาสินค้า เมื่อนักศึกษาเข้าใจบทความแล้ว เรามาร่วมกันทำแบบฝึกหัดถามตอบกันนะคะ Where do Thai people like to shop for fresh fruits and vegetables? คำตอบอยู่ในพารากราฟที่ สอง บรรทัดที่ สาม คือ Thai people like to shop for fresh fruits and vegetables at traditional markets. ข้อที่ สอง When are traditional markets often busy in Thailand? คำตอบอยู่ในพารากราฟที่ สอง บรรทัดที่ สี่ คือ Traditional markets are often busy in the morning and evening. ตลาดแบบดั้งเดิมมักจะวุ่นวายช่วงเช้าและช่วงเย็น